ไอ้ประโยคคลาสสิกเนี่ยว่าฟ้ากำหนดมาแล้วเว้ยเข้าก็ต้อง
อืม
ถูก
เข้าเนี่ย
<chuckles>
พี่เชื่อเรื่องดวงมากกว่าเรื่องฝีมือเหรอ
คำพูดนี้คือพี่พูดแต่ตอนเล่นแล้ว ตอนที่
อืมอืม
อืมอืม
พี่เป็นนักเตะพี่บอกเสมอว่าเฮ้ยฟุตบอล บอกตั้งแต่ตอนอยู่เทโรหรือกสิกรนะ อย่างเช่นเทโรเนี่ยเราเป็นกัปตันทีมเราบอกเฮ้ยฟุตบอลถ้าเขาลิขิตมาว่าเราเป็นแชมป์
ครับ
เองไม่ต้องกลัวยังไงก็เป็นแชมป์แต่ก่อนที่มึงจะเป็น
อืม
อืม
แชมป์มึงต้องทำตัวเองก่อนนะไม่ใช่มึงจะเป็นแชมป์บอลมึงไม่ซ้อมอะไรเงี้ย
อ่า
มึงแม่งหนีเที่ยวเลยไม่ใช่มึงต้องทำก่อนแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืมอืม อืม
เขาจะช่วยแน่นอน คือปาฏิหาริย์หรือดวงมันจะมาช่วยตอนที่เราทำทุกอย่างจบแล้ว
อืม
เอาใช่ไหม
อืม
เหมือนพี่บอกว่าถ้าเกิด
อืมอืม
อ่า
เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราไม่ซ้อม เราไปแข่งเราแพ้เราไม่มีลูกได้เสียไม่มีอะไรเลย
อืม
แล้วเราชนะเราเข้ารอบเฮ้ยอย่างนี้มันแน่นอนมันต้องพึ่งดวงแต่ตอนนี้คือเราทำทุก
อืม
อืมอืม
อย่างนะเราเสียนักเตะไปกี่คนถูกไหมเราเสียความ
อืม
ครับ
รู้สึกไปเท่าไหร่ถูกไหมเรา
อืม
อืมอืม
ยอมโดนด่าทั้งที่เขาเรียกว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วแต่เราก็น้อมรับ
อืม อืม
ครับ
ฉะนั้นการที่เราเข้ารอบแบบเนี้ยแล้วสิ่งที่พี่พูดไปนี่มันคือมาจากข้างในนะมันไม่ใช่พูดเพราะ
อืม
อืม
ว่าไปกระทบแฟนบอลอะไรต่างๆคือพี่รู้ว่าการพูดกระทบแฟนบอลมันไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นแน่นอนไอ้นี่คือมันมาจาก
อา
อืมอืม
ข้างในอ่ะแล้วก็เด็กทุกคนก็ เอาเองคิดดูในคลิปวิดีโออ่ะคือเองคิดว่าใครเสแสร้งบ้างถูกไหมไม่มีใครเสแสร้ง
อืม
อืม
สักคนถูกไหมถูกไหม
ครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่แค่นั้นเอง
อืมอืม จำท่าวันนั้นได้ไหมพี่โยง
โอ้โหเองรู้เปล่าพี่คิดนะ คือเด็กชุดเนี้ยพี่ต้องยอมรับพี่ขอบคุณมันมากๆนะจริงๆขอบคุณคุณแป้งด้วยพอวันที่ลาวชนะพี่เดินออกมาใช่ไหมก็เจอคุณแป้งเจอโชคอะไรเนี่ย
ครับ
แล้วก็ <coughs> สักพักมันก็บอกว่าพี่ลงไปชั้น10หน่อยคือพี่พักชั้น11มันบอกว่าพี่
อืม
ครับ
เด็กทุกคนรอพี่อยู่ เว้ย
อืม
พอเราก็ลงปั๊บโอ้โหเชื่อไหมมันยืนต้อนรับแล้วมันตบมือนะ คือตบมือแล้วสีหน้ามันทุกคนแบบเหมือนกับแบบ
อืม
กูมีความสุขมากอะไรเงี้ยคือซึ่งแบบโอ้โหเราแม่งแบบไอ้นี่เลยนะเราบอ
อาๆ
อ่า
อา
กว่าประทับใจจริงประทับใจจริง